พาไปดูที่หมู่บ้านริมทะเลสาบสงขลาทั้ง4อำเภอของจังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ บอกว่ายังเดือดร้อนหนักจากน้ำท่วมค่ะ เพราะว่าบางครอบครัวต้องทิ้งบ้าน แล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าเริ่มปรับตัวรับสถานการณ์ที่อาจยืดเยื้อนานนับเดือนค่ะ นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาจนถึงขณะนี้นะคะ พื้นที่ริมทะเลสาบสงขลายังคงมีน้ำท่วมตลอดแนวชายฝั่งทั้ง 4 อำเภอ ตั้งแต่อำเภอระโนด สทิงพระ กระแสสิน และสิงหานครค่ะ โดยเฉพาะในหมู่บ้านที่บ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมสูง แล้วก็อยู่ในสภาพน้ำขังนะคะ รวมทั้งพื้นที่การเกษตรทั้งนาข้าวสวนปาล์มยังกลายเป็นทะเลค่ะ เรียกได้ว่าหนักมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำบลระโนดอำเภอระโนดตำบลเชิงแส ตำบลโรง อำเภอกระแสสิน ตำบลคูขุด ตำบลคลองรี อำเภอสทิงพระค่ะ ชาวบ้านบางครอบครัวต้องทิ้งบ้านเรือนขนเข้าของเครื่องใช้มาไว้บนถนน แล้วก็ไปพักอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องชั่วคราวนะคะ บอกว่ายังไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้ค่ะ และอีกบางส่วนก็เริ่มปรับตัว กับสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ บอกว่ายังได้ทำสะพานไม้ชั่วคราวค่ะ ในการที่จะเข้าออกแล้วก็แทบทุกหลังที่ถูกน้ำท่วม ยังต้องอาศัยเรือในการเข้าออกจากหมู่บ้าน โดยเฉพาะที่อยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่ ทั้งนี้สภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอาจกินเวลาอีกนานนับเดือน กว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เนื่องจากว่ายังมีมวลน้ำจากจังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลลงมา ก็ทำให้การระบายน้ำที่ท่วมขังริมทะเลสาบสงขลาทั้ง4อำเภอยังค่อนข้างล่าช้าค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะว่าน้ำในพื้นที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ โดยเฉพาะในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่วมนานกว่านี้ปัญหาที่จะตามมาน้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ เรื่อง โร
น้ำเน่าเสีย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเกิดจากขยะสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะ ที่เรียกว่าถูกน้ำในย่อยสลาย แล้วเดี๋ยวปัญหาเรื่องของโรคที่จะมากับน้ำเน่าเสียนี่จะตามมาอีกมากมาย
ค่ะ
เดี๋ยวจะคงจะมีทีมแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลต่างๆ โดยรวมไปถึงสาธารณสุขจังหวัด ก็คงจะทยอยลงไปดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของสุขภาพมือเท้า ถ้าไปสัมผัสกับน้ำเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องรีบล้างทำความสะอาดเลยนะคะ